มันผมยังว่าจะไปอย่างหัวนี่เอาฮอตเป๊ปซี่มากินพร้อมสบายใจ
เอา เอาครับ
ที่อยู่ข้างเขาเนี่ย สองเก้า
หลายแล้ว
ทำบางไง
หมดเวลาเช็คอัพครับ
ออโต้นี่ต้องออโต้อย่างเดียว
ผู้เข้าแข่งขันพร้อม standby
Stand by.
เริ่มการแข่งขันครับ
ขั้นแขว
ต้องไปบ่ต้องไปแต่ละรอบ
ใจเย็นครับ มือใหม่ครับมือใหม่
ครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ มูลนิธิเพื่อการศึกษาและประชาสงเคราะห์
เกียรติสุรนนท์กรุ๊ปนะครับ
หอพักวีระอพาร์ตเมนต์
สมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ครับซึ่งขาดผู้สนับสนุน ซึ่งไม่สามารถขาดผู้สนับสนุนเหล่านี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเหล่านี้งานของเราก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
แบบนี้
ขอขอบคุณเทศบาลนครอุบลนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ
สถานที่ครับให้เราจัดการแข่งขันนะครับ ก็ สำหรับผู้ที่มาบันทึกภาพนะครับก็ขอให้เหยียบ ขอความกรุณาครับอย่าเข้ามาในลายกรรมการนะครับ เพื่อความสะดวกของการตัดสินของกรรมการนะครับ ขอขอบคุณครับ
ปอบอกว่าแน่ปอ บอกว่าแน่ ลงปืนมัน
สีน้ำเงินนะครับวางไปได้แล้วนะครับ2 จุดนะครับ
ยอดก็เลย ไปที่มีวะ
กำลังจะวางจุดที่ 3 นะครับ
ไปไป แล้วออโต้เขาโหดดีเลยแม่นบ่อันนี้บ่
นี่ละงั้นแบบจวด
สีน้ำเงินกำลังวาง
มันเอาไปที่ร้านบ่
หลอดใบไม้นะครับให้กับหุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับเพื่อที่จะไปทำภารกิจ
เอออยากเบิ่งนี่ ที่หนึ่ง ยิ่งได้บอกเลย มัน
มีเครื่องยิงความพอดี
นั่นที่ดีขึ้นเรื่องครับ ว่าอะไร
ครับผู้เข้าแข่งขันนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ
มันบ่ซ้ำเด้อ เพราะว่ามันเข้าทางดำบ่ได้มันต่ำกว่า
ต่อไปนะครับ ขอความกรุณาผู้เข้าแข่งขันใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ
ไปออโต้ให้ลูกพี่
สีแดงก็ไม่น้อยหน้านะครับวางใบไม้ไปแล้วครบ3จุดแล้วนะครับ สำหรับหุ่นยนต์บังคับด้วยมือนะครับ
เอาได้ล้านตอนนี้พอ
ว่าตัวยังอีกมีเดียว
เอาก็บ่ขึ้น40นี่วะ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
เป้า เอาอีหยัง เอาจังได๋